พี่เล็กกำลังทำอะไรคะ
อ๋อ เดี๋ยววันนี้จะแช่เท้ารีแลกซ์กันหน่อย
เอ่อตำใบมะกรูดหอมฉุยเลยนะคะแล้วเราก็เอ่อมีเกลือด้วยใช่ไหมคะ
หอมฉุยเลย อ่าแต่วันนี้มีเกลือแช่เท้าด้วยน้ำอุ่น
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวไปตามมาดู
อ่ามา นั่งเลยค่ะ
อ้าวเราก็ น้ำเนี่ยผสมน้ำน้ำอุ่น น้ำร้อนผสมน้ำเย็นให้อุ่นประมาณหนึ่งกำมือ ประมาณหนึ่งกำมือนะ อ่า แล้วก็ ใส่มะกรูดสักหน่อยหนึ่งตำๆหน่อยให้กลิ่นออก
มันจะช่วยผ่อนคลาย
ช่วยผ่อนคลายแล้วก็ ทำให้ ผิวพรรณเราดีนะ แล้วก็ฆ่าเชื้อได้ด้วย
อืม
ฆ่าเชื้อ
ค่ะ
คน แค่สักสิบสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะฮะแล้วแต่มีเวลา
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเล็กหญิงก็จะขอแช่ด้วยนะคะ
นี่เลย
เป็นไงร้อนพอได้ไหมคะ
กำลังดีกำลังดี
กำลังดีเนาะโอเค
อ่ะอาทิตย์หนึ่งทำสักครั้งสองครั้งอ่ะถ้ามีเวลาไม่เสียหายอะไร
โอ้กำลังดีเลยนะคะ น้ำก็ให้ร้อนนิดนึงแต่อย่าร้อนมากนะคะ
ดับกลิ่นเท้าได้ด้วยนะ
เออ
แล้วกลิ่นมันขึ้นมานี่เรารีแลกซ์
เออ เกลือนะคะ
เกลือแล้วก็
แล้วก็ใบมะกรูดอันนี้สูตรเราทำเองนะคะ คืออยากได้ความหอมของใบมะกรูดมันช่วยผ่อนคลายเนาะ
กับ กับกับอ่าช่วยผ่อนคลายแล้วก็
แช่สักประมาณกี่นาทีพี่เล็กต่อ
สิบห้าถึงยี่สิบนาที
แล้วควรกี่วันครั้งหนึ่ง
ก็อาทิตย์ละสองสามครั้งแล้วแต่มีเวลา
แล้วแต่เรามีเวลาแล้วแต่สะดวกนะคะ
อืมทำให้เลือดลมหมุนเวียนดี
แช่ ทำให้นอน
รีแลกซ์
นอนหลับ
ช่วยหลับสบาย
ช่วยหลับสบายด้วยเนาะเพื่อนๆลองไปทำกันดูของที่มีใกล้ตัวทั้งเกลือทั้งมะกรูดอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่าฆ่าเชื้อ
เอาของที่เรามีถ้าไม่
เดี๋ยวไว้จะแนะนำไปเรื่อยๆ
อ่าถ้าไม่มีใบมะกรูดก็เกลืออย่างเดียวก็ได้